เห็นพีหน้าวีอย่างนี้นะคะ แต่ปัญหาหนึ่งเลยที่แบบหลายคนอาจจะไม่รู้ก็คือการที่เรามีเหนียง วันนี้นะคะพีทก็เลยจะมาพาเพื่อนๆนะคะ ไปรู้จักกับตัว มาส์กตัวหนึ่งที่จะช่วยลดเหนียงนะคะ งานนี้โบท็อกก็ช่วยไม่ได้นะจ๊ะ เพราะว่าเหนียงตรงนี้มันอยู่ตรงนี้ใช่ไหมโบท็อกมันก็ลดได้แค่พวกกงพวกกรามอะไรอย่างเงี้ย เราจะมาลดเหนียงกันจ้าวันนี้ และอุปกรณ์ลดเหนียงในวันนี้ของพีทนะคะ ถ้าใครตาม Facebook ก็คงจะเห็นอยู่แล้วว่าเราเคยไปลองเล่นเจ้าตัวนี้มานะคะ นี่ก็คือ Diamond V Fit Mask นั่นเองค่ะ เป็นมาสก์จากประเทศเกาหลีนะคะ ที่มียอดขายแบบถล่มทลายทั่วโลก ไม่ว่าจะเป็นอังกฤษ แคนาดา อเมริกา ไต้หวัน สิงคโปร์ มาเลเซีย ฮ่องกง จีน รวมถึงที่เกาหลีเองนะคะ ก็แบบว่ามันลดเหนียงได้จริงๆ อันนี้คือเขาทำการวิจัยกันมาเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับมาส์กตัวนี้นะคะ เขาบอกว่ารัดปุ๊บ V ปั๊บนะจ๊ะ เราไปดูดีกว่าค่ะว่ามีวิธีขั้นตอนการทำอย่างไรบ้างค่ะ เห็นมี2กล่องอย่างนี้นะคะ กล่องแรกเนี่ยก็คือตัวที่เป็นมาร์กนั่นเอง นี่คือสิ่งสำคัญที่ขาดไปไม่ได้เลยนะคะ ในการมาร์กหน้าในครั้งนี้ เพราะถ้าไม่มีตัวนี้เนี่ยก็ไม่ได้ช่วยลดเหนียงแต่อย่างใดนะจ๊ะ เพราะว่าใน V Fit Mask นะคะเขามี Body Fit Essence ค่ะ ซึ่งจะเป็น Essence ที่ไปช่วยในเรื่องของการกระตุ้นการไหลเวียนโลหิตบริเวณน้องเหนียงของเรานี้นะคะ แล้วก็ช่วยในเรื่องของการเผาผลาญไขมันนะคะ ก็จะช่วยลดไขมันบริเวณตรงนี้นะจ๊ะ และที่ได้มาในอีกหนึ่งกล่องนะคะ ก็คือสายรัดนาโนค่ะ ตัวนี้นะคะก็จะช่วยในเรื่องของการยกกระชับนะคะ ขณะที่เรามาร์กหน้าให้เกิดการ V อย่างที่สุดนะคะ นี่ V ไม่พอนะคะ ต้อง V มากกว่านี้ เฮ้ย แต่จริงๆพีทไม่ได้แบบว่าแอนตี้คนที่แบบมีกรมมีกรามนะ พีทก็รู้สึกว่าเฮ้ยเขามีกรามเขาก็สวยนะ แต่ว่าโอเคใครอยากหน้าวีแต่ไม่อยากเจ็บตัวไม่อยากเสียตังค์ไม่อยากเสี่ยงอันตรายนะคะ เรามาลองดูคลิปนี้กันว่าทำยังไงนะคะ ขั้นตอนการวัดนะคะ เราจะเริ่มจากด้านนี้นะคะ โดยที่ เริ่มจุดเริ่มต้นเนี่ยก็ประมาณติ่งหูนะคะ ลงมา จากนั้นลากผ่านเหนียงพยายามอยู่ให้ปกตินะคะ ไม่ต้องเกร็งเหนียงนะคะ ปกติที่สุด แล้วก็ กึ๊บมาฝั่งนี้ ตึ้ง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 จะบอกว่าตอนที่เราวัดอะน้องสกายมาวัดให้เราด้วยแหละ แต่น้องวัดให้เราหน้าใหญ่เราโกรธนะ เอาใหม่อันนี้ นี่ประมาณนี้นะคะ เป็นการแบบวัดรอบเหนียงของเรานะคะ เหนียงพีชนะคะ ตอนนี้มีขนาดอยู่ที่ประมาณ 20 เซนนะคะ นี่ เห็นกันไหมเอ่ยนะคะ เดี๋ยวเราจะจดไว้ก่อนนะว่าเรา 20 เซนนะคะ เดี๋ยวเราจะมามาร์กกันจ้ะ เริ่มเลยนะคะ ก็คือเดี๋ยวพี่ทำความสะอาดรอบคอตรงนี้มาแล้วนะคะ ไม่อยากให้มีแบบครีมหรือว่ารองพื้นอะไรอยู่นะคะ เพราะเดี๋ยวเรามาร์กไปแล้วเนี่ย essence มันทำงานไม่ได้เต็มที่ มันไม่ได้ซึมเข้าสู่ผิวเต็มที่เนาะ ว่าไปนั่น โอเค นี่คือหน้าตาของมาส์กนะคะ ยังไม่เห็นโอเค หน้าตามันไม่ได้เป็นมาส์กแผ่นเหมือนแบบแปะทั่วหน้าปกตินะ มันจะมาเป็นแบบ เฮ้ย เป็นหน้าตาประมาณนี้นะคะ มีทั้งบน แล้วก็ล่างนะคะ อันใหญ่ไว้ข้างบน อันล่าง อันเล็กไว้ข้างล่างนะคะ ก็แผ่นใหญ่เนี่ยจะอยู่ประมาณช่วงกราม ช่วงแก้มตรงนี้นะคะ เราก็จะมาส์กติดเข้าไปเลย แล้วก็พับๆไป คือตรงนี้ไม่ต้องซีเรียสว่ามันต้องเรียบติด เป๊ะนะคะ เพราะว่ามันเป็นรอยช่วงโค้งของหน้าเนาะ อ๋อ รู้สึกนั่นนะ โอเคค่ะ เราแปะมาร์คเรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากนั้นเนี่ย สายรัดนาโนของเรานะคะ วิธีการเนี่ย จะเห็นว่ามันมีแถบดำๆกับด้านดำๆใช่ไหม เราจะให้แถบดำๆเนี่ยอยู่ข้างนอกนะคะ แล้ว ตรงเนี้ยตรงสีชมพูตรงนี้นะคะ ให้มันอยู่ประมาณคางพอดี จากนั้นก็จะรัดไป ผ่านหู เกี่ยวหูไปซะ เวลาเรารัดนะคะ เราก็แค่พอตึงๆให้มันรู้สึกว่ามันยกหน้านะคะ ระวังว่ารัดจนเกินไปเดี๋ยวจะหายใจไม่ออกนะคะ ก็นี่เสร็จแล้ว แล้วเราก็อยู่สภาพนี้ไปประมาณ 30 นาทีนะจ๊ะ เก็บหูปิดหูก่อน ติ้ง ข้อควรระวังอย่างหนึ่งนะคะ เวลาเราจะใช้มาร์กตัวนี้เนี่ย หน้าเรานะคะ ไม่ควรจะเป็นแผล ไม่ควรจะเพิ่งไปทำเลเซอร์มา หรือว่าไม่ควรจะแบบไปกดสิวหรือเป็นสิวหรืออะไรอย่างเงี้ย พยายามอย่าเพิ่งกด เพราะว่ามาร์กตัวนี้เนี่ยมันทำปฏิกิริยาอย่างหนึ่งก็คือมันร้อนค่ะ พอมันร้อนเนี่ยอาจจะแบบทำให้ผิวรู้สึกระคายเคืองได้นะคะ ดังนั้นก็ถ้าผิวหน้าไม่พร้อมเนี่ยอย่าเพิ่งมาร์กตัวนี้นะจ๊ะ ระหว่างนี้นะคะก็ทำอะไรก็ได้ค่ะ ดูซีรีส์เล่นเกม ว่าไปนะคะ ครบ 30 นาทีแล้วนะคะ ได้เวลาแกะมาออกเพราะตอนนี้เนี่ยร้อนมากๆเลยนะคะ รู้สึกได้แบบว่ามันอุ่น อยู่บริเวณกลางอยู่บริเวณที่เรามาร์คลงมาร์คไปนะ ก็เดี๋ยว จะเอาออกมาให้นะคะ ฮัลโหลเรียบร้อยนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะเอามาร์คออกมานะจ๊ะ หุยหน้าวีเลยยัง พักๆนึงให้ผ่อนคลายเรียบร้อยนะคะ จากนั้นเนี่ยเราจะมานวดยกกระชับกันนะคะ ก็คือ ก็นวดอย่างนี้ค่ะ เฮ้ย คือมันรู้สึกได้ว่ามันตึงขึ้นนะ มาร์กตัวนี้นะคะ ก็มีสรรพคุณนะคะ ทั้งเป็น slimming ก็คือช่วยแบบเรื่องของการเผาผลาญไขมันบริเวณนี้นะคะ แล้วก็ lifting ช่วยยกกระชับ เพราะว่าเราใช้เจ้านาโนยกขึ้นไปเมื่อกี้ สุดท้ายก็คือ moisturizer นะคะ ก็เป็นตัวที่เพิ่มความชุ่มชื้นนะคะ แล้วก็ โอเคนะ เรียบร้อย เสร็จ 30 นาทีนะจ๊ะ เดี๋ยวสายวัดของเราอยู่ไหน เราจะมาวัดให้ชมกันนะคะ เรากำลังจะวัด ดึง ขั้นตอนนี้อาจจะยุ่งยากนิดนึงนะคะแต่ว่าจริงๆอ่ะคิดว่าเราสามารถที่จะรู้สึกได้นะ ของพีชได้ประมาณ 19 เกือบ 19 นะประมาณ 19 กว่านิดๆนะคะ ก็ถือว่าลดลงไปเกือบ 1 เซนเลยทีเดียวนะคะตอนที่ไปงานอ่ะหลายคนลดไปแบบ 2 เซนก็มีคือแบบเฮ้ย เขาค่อนข้างที่จะแบบเหมือนอาจจะมีช่วงเหนียงตัวนี้มันถ้าใครมีเยอะมันก็จะยิ่งลดเยอะกว่าคนที่มีน้อยอย่างพีนะคะคนที่มีน้อยอย่างพีก็คือแบบเหมือนต้องคอยคีปทำไปเรื่อยๆประมาณ สัก 2-3 สัปดาห์นะคะมันก็จะแบบลดลงแบบเห็นได้ชัดนะคะแต่ว่าจริงๆเราก็ไม่ได้แบบว่าดูมีน่าเกลียดแต่มันคือมีอ่ะคือถ่ายรูปถ้าช้อน เพื่อนช้อนอย่างนี้นี่คือจบเพื่อนแท็กมาคือจบมากเป็นรูปที่แบบว่าจะไม่มีวันเกิดขึ้นถ้ากชกรถ่ายเองนะคะสิ่งที่อยากจะแนะนำก็คือถ้าใครอยากใช้ตัวนี้นะคะก็ใช้วันเว้นวันก่อนค่ะในช่วงแรกนะคะประมาณ 2-3 สัปดาห์นะคะหลังจากนั้นเนี่ยก็อาจจะนำกลับมาใช้เป็นประจำสม่ำเสมอนะคะเพื่อที่จะคงสภาพความตึงกระชับช่วงเหนียงของเราไว้นะคะแล้วอีกอย่างหนึ่งที่อยากจะแนะนำเลยก็คือการดูแลตัวเองจากภายในนะคะไม่ว่าจะเป็นการดื่มน้ำเยอะๆลดอาการบวมน้ำนะคะลดเค็มยิ่งกินเค็มยิ่งบวมเชื่อพีทคือเราต้องลดตรงนั้นเราลดได้มันก็จะลดจากภายในไปด้วยคือเป็นการช่วยเสริมกัน2ทางนะคะแล้วก็ออกกำลังกายค่ะเพื่อให้เหงื่อออกเผาผลาญไขมันกันทั่วร่างกายเลยนะคะเดี๋ยวแบบ เนี่ยค่ะยังเยอะตรงอื่นบวมไม่ได้นะจ๊ะ และใครนะคะที่สนใจ Diamond V Fit Mask ตัวนี้นะคะเซตเริ่มแรกของเขาเนี่ยก็จะมาด้วยกันทั้งหมด2กล่องเนาะมีสายรัดนาโนแล้วก็มีตัวที่เป็นมาสก์นะคะ ราคาเนี่ยอยู่ที่มาส์กมี 5 ชิ้นราคา 1,790 บาทนะคะถ้าใครที่ใช้มาส์กหมดแล้วอยากจะ refill เติมมาส์กนะคะก็สามารถซื้อมาส์กแยกได้ในราคา 1,290 บาทนะเพราะว่าตัวสายรัดนาโนของเขาเนี่ยสามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้นะคะหวังว่าวิดีโอนี้นะคะจะเป็นประโยชน์ให้สำหรับคนที่กำลังมองหาทางเลือกในการยกกระชับหน้าโดยที่ไม่ต้องไปเสียตังค์แพงๆนะจ๊ะหรือว่าใครที่กลัวเข็มกลัวหมอหนูไม่กล้าหนูแบบ น่าจะเบี้ยวหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยถ้าไปทำขึ้นมานะคะก็ลองของที่แบบว่าลองได้เองได้ที่บ้านดูนะคะอย่างเช่นมาร์คตัวนี้เนี่ยพีชว่ามันค่อนข้างโอเคเลยคือหลายคนใช้แล้วมันเห็นผลแบบชัดเจนมากเลยนะของพีชนี่อาจจะแค่แบบเซนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยบางคนเขาบอกว่ามีคนเคยลดได้ถึงสูงสุดถึง4เซนอันนี้ก็คือแบบโอ้โหว้าวมากนะจ๊ะ โอเคสำหรับใครที่สนใจมาสก์ตัวนี้เดี๋ยวพีชจะลิงก์ข้อมูลอื่นๆไว้ในกล่อง description box นะคะก็ไปตามกันดูกันได้นะจ๊ะวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะเจอกันใหม่วิดีโอหน้าไปติดตามพีชกันต่อได้ใน Facebook แล้วก็ Instagram wonderpeach นะจ๊ะวันนี้ไปแล้วทุกคนสวัสดีค่ะ บาย